สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะซันทีวีนะคะ สื่อท้องถิ่นของจังหวัดเฮียวโงะค่ะ ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการได้รับใบอนุญาต SV League ของ Victorina Himeji โดยเนื้อหาข่าวนะคะได้บอกว่า SV League เนี่ยมีเป้าหมายนะคะ เพื่อเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกค่ะจำนวนการแข่งขันคือ สี่สิบสี่ นัดต่อปีนะคะ อันนี้เนี่ยแอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะว่าแข่งยังไงให้ได้ สี่สิบสี่ นัดค่ะ แต่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าแต่ละทีมเนี่ยน่าจะพบกัน สาม รอบนะคะ ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยพบกันแค่ สอง รอบก็คือเหย้ากับเยือนนะคะ เพราะมีการแข่งโอลิมปิกด้วย ฤดูกาลหน้านะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าพบกัน สาม รอบค่ะ เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เนี่ยขอ confirm อีกทีนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแข่งทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดต่อปีค่ะ โดยตอนนี้นะคะทุกคนทีมหญิงเนี่ยมีทีมที่ได้รับใบอนุญาต SV League สิบสอง ทีมค่ะ อีก สาม ทีมนะคะที่ยังไม่ผ่านรอพิจารณานะคะ อีกทีเดือนเมษายนค่ะ ถ้าทีมที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ เป็นจำนวนเลขคี่จะมี หนึ่ง ทีมค่ะ ที่คุณสมบัตินะคะคลุมเครือโดนตัดออกทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการแข่งฤดูกาลหน้า ทีมที่เข้าร่วมนะคะ จะเป็นเลขคู่ค่ะ อาทิเช่น สิบสอง ทีม สิบสี่ ทีมนะคะ จะไม่มี สิบสาม ทีม สิบห้า ทีมแบบนี้ค่ะ ส่วนคำขอปรับปรุงเพิ่มเติมของ Victorina Himeji นะคะ คือให้เพิ่มจำนวนห้องน้ำในสนามกีฬาในบ้านค่ะ Victorina Wing Gymnasium นะคะ ซึ่ง Victorina Himeji เนี่ยสมัครนะคะ เข้าร่วม SV League ในชื่อใหม่ค่ะ จะเปลี่ยนชื่อเป็นอิโนอิชิบันนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของเครื่องปรุงอาหารแนวแนวผงชูรสค่ะทุกคน ซึ่งแอดมินเนี่ยคิดว่าชื่อเดิมก็โอเคอยู่แล้วนะทุกคน หรืออาจจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ตามสปอนเซอร์ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนเกมนัดชิงของ Victorina Himeji นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ โค้ชอวิทอเซลินเกอร์นะคะ ได้ถูกถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณนะคะ ไม่ควรทำในเกมรอบชิงชนะเลิศค่ะ โค้ชนะคะก็ตอบว่าอย่าประมาทคู่ต่อสู้ของคุณค่ะ ส่วนสมาชิกนะคะ คนอื่นๆ อย่างอาริสะอิโนเอะนะคะ ก็ได้บอกว่าไม่มีอะไรพิเศษค่ะ ฉันเนี่ยรู้สึกว่าความสามารถของทีมพัฒนาขึ้นอย่างมากในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาค่ะ ฉันจะทำมันให้ดีที่สุดเพื่อแสดงให้ทุกคนนะคะ เห็นในรอบชิงชนะเลิศค่ะ ยังไงนะคะ รอติดตามนัดชิงชนะเลิศของ Victorina Himeji ได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบโมงเช้าบ้านเราค่ะ ช่องถ่ายทอดสดนะคะคือ วี ที วี สำหรับคนที่จ่ายเงินดูไว้แล้วนะคะ ถ้าใครเนี่ยไม่ได้ซื้อแพ็กเกจก็ต้องหาดูนะคะ ตามช่องทางธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆนะคะแอดมินเนี่ยจะมาแจ้งอีกทีนะคะทุกคนว่ามีช่องไหนที่ถ่ายทอดสดนะคะ ให้เราดูบ้าง ซึ่ง YouTube ของ Victorina Himeji เนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดสดนะคะ รอติดตามกันค่ะทุกคน ส่วนใครนะคะที่อยากดูเกมวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มีนาคมระหว่างกุนมะกรีนวิงและรูทอินโฮเทลบินเดียนแอรีนะคะ ก็เวลา สิบโมงเช้าเหมือนกันเลยค่ะ ที่ วี ที วี เช่นเดิมเลย ผู้ชนะนะคะจะมาชิงกับ Victorina Himeji ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ